อนนี paid, so nice. oh, ้จำเกอ้องแล้วนะคอ้โหก้วขั้วหนอเกล็บตมหัวนัวนะหัวได้นโอ้กหั้วจะตามจะขีดเอาเอาเอาข้ใ่ขัใส่ได้ขับใส่ได้ขัโอ้ยกินสดๆหลอดนต่มใส่หอมเลย่งนี้ละดกือนงไสยลูกไายไปใส่ลูกไายกินไปใส่ไรใส่ผักหอมหมดเลยนี่ยางอย่นี้เจ้ามันไปใส่แล้วเห็นไปซอยเบียขยงเขี้ย โอ้ยบุกเขียมดอกพุดีกับสีนมาเบิ้งตับเบ้งอับนี่เียไบะเากาะโอ้อืมข่างห่่ที่ออยเปียนตี๋ไหมทูก่นปีนปีนเบือกหอมจังจีคีบเลยคัโอ้ยเดียนนี่เบือกอนี่ก็ออนี่กมาักากับอกว่าเป่มากินปลาเหล่นี้มันจงขาดก็งั้นก็จี๋ อพาชจะบอาเครื่องง่วนหน่อยเกือกต้มบ่แกก็บอกพัชพักเกือกต้มดิพักเกือกตุ่มเหมือนกันเคืองต้มเว็ดไม่เก่งเ่ยอ๋มันกินอยู่ผมเนาะมันกินต้องได้กินบมอสโอ้ยกินวอนนะเจ้ามันกินบ่นไหนเนาะเบสหนันกินอีย๊าออกโลดเห็ดบอก่อยจองเฮ็ดคลิปส่วนนั่นกับทีมงานเพราะนั้นอันนั่นไหนไหนอันนั้นน่ะด่วนโอ้ยช่วยจูด้วยจุ๊ ตัวเองก็คือว่ามนี่กินวัเบิรดอกว่านี้ตัวเองก็เลยล้วนไว้ตัวล้วนหันเบิดบบตัวดี้ผันกินน้อยๆเนี่ยมักเป็ดมักเป็ดจนออกขึ้นออกเป็ดเันบกเคยกินเนาะตะกี้พอนะยัดใส่ยัดใส่มันหัวเช่นที่จำนัวอยู่วะโอ้เข้าในบีสดใส่นอคุมๆมันจะคุ้มปนใดนะ

อันอันมือกองมั่นพูดเกือบตกขื้นตกเพราะว่มือตาจะพกขึ่นโอ้ยก็มือมือรู้ตองบอกผมว่าเขาเออินางกินได้กินเขาอิ่มกินเขาอิ่มก่อนข้าวมายำลังกวมาเจอพี่ปวบแล้วว่าตัวกาเอ้ยนั่นะ เพื่อนเหรอเดยวก็สิเอ็อ้นเดสาวเดี่ปอกเด็กกระออร้นางนั่มได้เนาะยางนได้ถ่ายก็ีนนห่ปางมืนนะมือว่นเน้นเอาบิ่งห่ลองบงแซ่บบ่มาบาดทายพอกินแล้วลูกจังมะ

ก่อนก็กินเอแบบนี้ไปนอนนะไปแล้วไปแล้วโวยมาพ่อมาพ่อโนมิเปลอตีบีกแล้วอะไนนี่บวชเนาะ